อ้าวทีมงานเกี่ยวหญ้าครับ ตรงนี้หญ้ามันสูงมันยาว ก็จะต้องเกี่ยวไปให้วัวแหละนะครับ ขั้นตอนการเกี่ยวหญ้านะครับ มือต้องดึงให้สุดนะครับ ยกให้สุด เกี่ยวต้องขอให้ดึงให้ ถนัดมือนะครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะครับ นี่ก็เป็นการเกี่ยวหญ้าเพื่อจะนำหญ้าที่ว่านี้นะครับ ไปให้วัวไปให้ควายหญ้าตัวนี้ปลอดสารเคมีครับ สัตว์ตัวไหนกินแล้วไม่ว่าจะเป็นวัวหรือควายเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แข็งแรงนะครับ สุขภาพดี อารมณ์ดีครับ เพราะหญ้าเหล่านี้เป็นหญ้าที่รับแสงแดดได้รับแสงอาทิตย์นะครับ ทุกวันนะครับ ซึ่งตรงนี้หญ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมีประโยชน์มีโปรตีนมีวิตามินนะครับ นี่ก็คือการเกี่ยวหญ้าที่ถูกวิธีนะครับของทีมงาน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หลังจากว่างเว้นจากการปฏิบัติภารกิจนะครับ เราก็มาเกี่ยวหญ้าไปให้วัวนะครับทำทุกอย่างครับเพื่อครอบครัวของเราทำทุกอย่างเพื่อพี่น้องของเราทำทุกอย่างเพื่อลูกและหลานของเราครับ เพราะความจนมันลำบากเหลือเกินครับ ความจนมันทำให้เราต้องดิ้นรนครับ ชีวิตหนึ่งชีวิตต้องดูแลอีกหลายชีวิต นี่คือภารกิจและการทำหน้าที่ของพวกเรา งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายปกครองสำนักปลัดเทศบาลเมืองเดชอุดมนะครับ งานในหน้าที่ทำเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานนอกหน้าที่ทำ ห้าสิบ ห้าสิบ เก็บแรงไว้ ห้าสิบ เพื่อดูแลครอบครัวครับ นี่คือสุดยอดการทำงาน สุดยอดการเกี่ยวหญ้า สุดยอดของความเหนื่อยครับ ความเหนื่อยที่ต้องแลกมากับความลำบาก ความเหนื่อยที่ต้องแลกมากับหยาดเหงื่อ ความเหนื่อยที่ต้องแลกมากับหยดน้ำตา เกษตรกรไทยที่ต้องมาทำงานทั้งในส่วนราชการและก็ส่วนตัวนะครับ นี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ครับ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ หญ้า หนึ่งกรัมของเขาสามารถเลี้ยงชีวิตได้อีกหลายชีวิต นะครับ ทั้งวัวทั้งควาย ใกล้แล้วครับ ตรงนี้น่าจะอิ่มได้หลายวันนะครับ นอกจากจะสะอาดแล้ว วัวก็ยังได้หญ้านะครับ สุดยอดจริงๆครับ คนนี้ นะครับ แข็งแรงเมื่อเช้านี่ไปตัดไม้ อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนตัดไม้นะครับ ที่มันจะหล่นลงใส่รถ หล่นลงใส่ทรัพย์สิน หล่นลงใส่พี่น้องประชาชนที่จะมาใช้บริการ ศูนย์สาธารณสุขชุมชน ชัยอุดมนะครับ ซึ่งเป็น พี ซี ยู ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมนะครับ เขาก็เป็นคนตัดไม้เองนะครับ หลังจากตัดไม้เสร็จนะครับ ก็ปฏิบัติภารกิจอื่น หลังจากเรียบร้อยช่วงเย็นตรงนี้มันไม่สะอาดครับ ตรงนี้มันมีหญ้า ตรงนี้มันสกปรกนะครับ พี่น้องประชาชนสัญจรไปมาแล้วมันดูไม่ดี มันไม่เจริญหูเจริญตา เขาก็เลยมาเกี่ยวหญ้าเพื่อจะเอาไปให้วัวไปให้ควาย ประโยชน์สองทางสามทาง ถ้าคนไม่ดีจริงทำไม่ได้ครับ นี่คือสุดยอดของคน สุดยอดของผู้นำ สุดยอดของการดูแลชีวิตตัวเองและครอบครัวของเขาครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ หยาดเหงื่อที่ไหลรินลงมานะครับ คือคราบน้ำตาของลูกและเมียหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ หยาดเหงื่อที่ไหลรินลงมาก็คือ ความสุขของวัวและควายครับ